ดูอากาศดีพี่หมื่น ยายไม่อยากออกเลยหนาว ทำงานอยู่ในบ้านก่อน พี่หมื่นไปขุดเอาพวก เศษอะไรนะขยะ ปุ๋ยหมักนะมาโรยทับหน้าสวนไว้ ลมก็แรงแรงหนาวก็หนาวเพื่อนๆนี่มา ลงห้องใต้ดินแล้วเก็บแล้วเพื่อนๆไม่ได้ใช้แล้ว เก็บเก็บเก็บ จะเก็บโต๊ะ อันนี้ออก โอ้ย เป็นอะไร โคตรเรียนสิ โอ้ Ja?
Bisschen da hin, bisschen da hin und da dass wir schon mal auflegen.
Moment, Moment, dann hier weg.
Ja, mach. Leg die Platten gleich, gib sie mir zu mir. Legst du da hinten drauf. So. Okay, die Platte, ja. Wer geht vorne weg? Du, ich? Gehst du weiter, so? Ja.
นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> แดดร้อนแต่โคตรหนาวเลยเพื่อนๆ ขนาดยังไม่ถึงหน้าหนาวจริงๆนะเนี่ย ดู Wenn wir essen, nie offen hier.
Kann sie nicht aufmachen? Mit der Zange da.
โอ้ยมาเห็นไหมนะบัดหน้านะกระปุก
Nee, machen nicht kaputt.
โอ้ยไอ้นี่คนคนโอ้ยโอ้
Da bin ich doch gar nicht hingekommen.
กินจะคำอะไรตอนนี้คนจะพูดคนโอ้ยโอ้ยเบื่อเว้ยดูโอ้โมโหได้เยอะ ยามวันมันก็ไม่ดีไม่ดีเข้าใจเยอะดูแฟนยายเนี่ยเอามาโรยไว้เนี่ยที่กระต่ายกินเหลือๆนะนี่ก็เลยเอามาโรยไว้นี่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เก็บไว้เวลายายถอนตัวนี้ออกก็เอามาโปะหกไว้เนาะโอ้นี่ถอนถอนออกทำไมดูสิโอ้ยมันไอ้นั่นน่ะปีหน้ามันอยู่ได้นะเนี่ยมาถอนออกหมดโอ้ยอยากจะด่าเด้ไม่รู้จะถอนออกทำไมเนี่ยเดี๋ยวไปด่าก่อนให้มันอยู่ใต้นั้นก็ให้มันอยู่ไปเป็นไรสวิตชาร์จปีหน้ามาก็ยังได้เก็บกินมันยังไม่มีผักอะไรมันก็ยังได้เก็บกินเฮ้ยดูฟันสิงโตขึ้นเพียบเลยเอาไปให้กระต่ายก่อนให้กระต่ายให้ไก่ไก่ชอบชอบนี่ยาเอ็นยืดนะคะอันนี้นี่ยาเอ็นยืดฟันสิงโตได้มาได้มาถึงนี่แล้วพี่หมื่นเรียกมาช่วยจริงๆแค่เอาขยะมาทิ้งยายว่าจะไปทำขนมเค้กพี่หมื่นเรียกมาช่วยงานได้มาทำดอกสวยนะดูเผลอไม่ได้เลยเนาะเผลอไม่ได้เลยจ้า
Die Hasen, oder?
ฮะ
Sind doch weg, die Hasen. Zwei, eine
อืมชอบมากเลย
weiße und eine braune gesehen.
อาหารดีๆไม่ไม่กินหรอก ดูดิ <laughs> Wirklich äh, mag green ne wirklich.
Ja, ja.
Wahnsinn wie wie Hunger. เหมือนเหมือนเหมือนหิวมากเลยอ่ะดู โอ้ย ตอนนี้เห็นแค่สองอันสองตัวแมว ลูกเขา ไม่รู้หายไปไหน คิดว่าหนาวตายแต่ก็ยังไม่หนาวมากนะ น่าจะเป็นพวก ไอ้สุนัขจิ้งจอกมาเอาไปกินแน่เลย เห็นแค่สองตัว วันนี้นะ ทั้งวันน่ะ ถ้าเขาอยู่เขาก็น่าจะมาออกมาให้เห็นทั้งสี่ตัวนะ แต่เห็นทั้งวันแค่สองตัว อีกตัวหนึ่งเขาได้อาหารเขาวิ่งไปแล้ว ยายเอามันจากหัวหมูที่ยายต้มอ่ะ ตัดมันมันออก แม่เขานั่งเฝ้าไม่กินเลย อีกตัวหนึ่งได้วิ่งเข้าโรงโรงฟืนละ เห็นแต่ตัวขาวตัวหนึ่งแล้วก็ตัวสีเหมือนแม่ตัวหนึ่ง หายไปสองตัว วันนี้ทั้งวันไม่เห็นนะ วันต่อไปถ้าไม่เห็นก็แสดงว่า น่าจะ เอ่อสุนัขจิ้งจอกมาเอาไปแล้วแหละ หรือไม่ก็ เป็นไปได้ไหมถ้าเขาไม่วิ่งอ่ะไอ้นกอ่ะนกที่เขามาเอาไก่ยายวันนั้นไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกแน่ๆเลย วันนี้ออกมาให้เห็นตอนกลางวันแท้ ออกมาให้เห็นกลางวันปกติจะออกกลางคืนนะเนี่ย ออกมาตอนกลางวันเลยเฉยเลย ไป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 ชุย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  ไปไหนไปไหนไปไหน อันนี้ตัวไม่ใหญ่นะคะ น่าจะเป็นลูกของเขาเหมือนวันนั้นน่ะ ตัวไม่ใหญ่ โอ้ย ป่านนี้ยังไม่มาอีกข้างบ้าน มืดแล้วนี่ สองทุ่ม เอ้ยหนึ่ง เอ้ย หกโมงยังไม่ครึ่งเลย มืดแล้วนี่ ซื้อไข่ ขอฟักทองนะยายให้ตัวนี้เห็นเขาถามหาบ่อยอยู่ ที่มันร่วงวันนั้น เออ ยายเลยเอาไปให้เขาด้วย ดู เพิ่งจะโทรมาเมื่อกี้เขาบอก อ่า หกโมงสี่สิบห้าเขาจะมาเอา โว้ย มันมืดหมดแล้ว ประตูบานเลื่อนยาย มืดหมดแล้วนี่ ไม่มีอะไรแล้ว นี่ห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอน นี่ห้องน้ำนะคะ มืดหมดแล้ว เปิดไฟอ่ะ <laughs> รอก่อน เขาจะลงไป เดี๋ยวเปิด โอ้ย เราก็หนาวอีกแล้วนี่ นี่ โอ้ ตะวัน ไอเนี่ย พระจันทร์ <laughs> ยังไม่มืดเท่าไหร่แล้วเนาะ นี่ แต่มันมืดเร็ว